สวัสดีค่ะ MaMoCh Channel นะคะ วันนี้ในเกม Microwave Dinner นะคะ เราจะมาเก็บ Achievement ต่อนะคะ Achievement ต่อไปเอาที่ไหนดี เอา Blue Front Port ดีกว่า ก็คือที่ใหญ่ๆทั้งเกาะนี้เลยที่ไม่ได้เข้าไปที่ไหนนะคะ ก็คือที่ใหญ่ๆที่นี่เลย Achievement แรกของอันนี้ก็คือ เขาบอกว่าให้เราอะเอาสาม scrap นะ ไปให้กับเจ้า Junkbot นะคะ เราจะได้เทอร์โบแบบติดไฟมานะ ก็คือลุยน้ำได้ทุกคน แล้วก็เร็วขึ้นด้วย แล้วก็บินขึ้นมาตรงนี้นะคะ บินมาเรื่อยๆตรงนี้ นี่แล้วก็กด X มาเลยนะทุกคน มันจะเป็นการล่อนลงมานะคะทุกคน ก็แล้วก็เอา achievement นี้ก่อนก็แล้วกันนะ achievement นี้ hat machine นะคะ บอกไฟล์ his find this hat ticket at the hat machine นะคะ ก็จะได้เป็น hat ticket นะคะ เขาบอกว่าหา ticket หมวกเนี่ย ไปที่เครื่องหมวกนะคะ ก็คือนี่นะคะ อันนี้ก็คือกาชาสุ่มหมวกที่เราเคยบอกเมื่อคลิปก่อนๆนะคะ นี่ อันนี้คือ achievement นี้นะคะ แล้วก็โดดขึ้นไป นี่เราก็จะได้ achievement นี้นะคะ เราก็จะได้ hat ticket มาอีกหนึ่งอัน ซึ่ง achievement ที่เราบอกตอนแรกก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อีกที่หนึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย พอเรามาหา Junkbot ปุ๊บ เราต้องหาสาม scrap นะคะ เพื่อที่จะเอามาให้ Junkbot ตัวนี้นะคะ ให้เราอัปเกรดเทอร์โบแบบนี้ให้ทุกคน นี่รวดเร็วมาก ก็คือ เราจะต้องไปหานะ มันจะมีอยู่สามที่ใช่ไหม อืม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองหาดูแถวๆทั่วๆน่ะ คุ้นๆว่าอยู่ตรง เอ่อ lighthouse กับตรงแถวๆชายหาดอีกหน่อยนึง น่าจะหาไม่ยากทุกคน เออ ชนแค่นิดเดียวก็ชนแล้วนี่ เหมือนจะมีตรงนี้หนึ่งที่นะคะทุกคน scrap ชิ้นที่หนึ่ง คืออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อยู่ตรง lighthouse นี้นะคะทุกคน นี่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็มาเปิดเลย เหมือนอีกที่หนึ่งจะอยู่รอบๆนี้นะทุกคน เดี๋ยวขับไปเรื่อยนะแม่นขับลุยน้ำเนี่ยในน้ำ แต่ลุยน้ำได้ทุกคน น่ารักดีนะ อืม ตรงไหนนะอีกที่หนึ่ง อืม มันจะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคน ยังมีอีกสองที่นะ นี่นี่ตรงก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะ นี่ นี่ตรงนี้อีกที่นึงนะทุกคน มีอยู่ประมาณสองที่นะ แล้วก็เหมือนจะมีอีกที่หนึ่งทุกคน เหมือนจะมีอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง เอ่อ อันนี้ไม่ค่อยมั่นใจทุกคน ไม่จำไม่ค่อยได้แล้วอะ ไม่ค่อยมั่นใจนะ มันจะอยู่แถว ชายหาดเหมือนกันนี่แหละ แต่อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ เดี๋ยวลองไปหากันดูนะทุกคน ก็ <laughs> ขออภัยนะทุกคน หาไม่เจออีกหนึ่ง scrap นะ แล้วเราถ้าเราเจอทั้งสาม scrap ปุ๊บ เอาไปให้ junk bot ตัวนั้นที่เราไปยืนคุยตรงบ้านนั้นได้ทุกคน เราก็จะได้ achievement นี้นะคะเนี่ย เทอร์ Turbo Wheel แล้ว achievement เนี่ยเป็น achievement ที่ค่อนข้างจะยากหน่อยนึงนะ เขาบอกว่าให้หาไฟ this hat ticket แบบอยู่ที่สูงอะ high อะที่สูง เราจะได้ hat ticket ทุกคน อืม ตรงนี้ทุกคน เราต้องตามมาตามตรงนี้นะทุกคน นี่ นี่ แล้วต้องขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ ต้องขึ้นไปบนนี้ทุกคน แล้วก็ขับมาตรงนี้นะคะทุกคน และเห็นตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีคล้ายๆกับ obby ตรงนี้นี่ เห็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้น obby นี้ได้นะทุกคน เฮ้อ จมน้ำ <laughs> หนูจมน้ำอ่ะ เฮ้ยจมน้ำนะทุกคน นี่ แล้วเราก็โดดขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วเห็นตรงนี้ไหม แล้วก็โดดขึ้นมาแบบปากัวเลย obby อ่ะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน แต่ตรงนี้จริงๆเราจะได้ไก่ด้วยนะคะทุกคน ได้ประมาณสิบกว่าอัน แล้วเราก็ขึ้นมาอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าคนที่เขาแบบ อืม ไม่อยากที่จะบินสูงนะ แล้วก็บินมาตรงนี้เราก็กด X มา มันเป็นการล่อนลงมาทุกคน แล้วก็บินขึ้นอะ โดดขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมทุกคน ต้นไม้ใหญ่อันเนี้ย เราต้องบินขึ้นไปอะ เราต้องหาแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มแป๊บนึงนะ แพลตฟอร์ม แถวๆนี้นะทุกคน นี่แพลตฟอร์มนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู แพลตฟอร์มอันนี้ อันนี้ อันนี้เห็นไหมเห็นไหมทุกคน แพลตฟอร์มนี้แหละ แล้วก็ปีนขึ้นไป อือฮึ แล้วก็โดดขึ้นมาอีกหน่อยนึง โอเค แล้วก็ขึ้นมานะคะ ข้างบนนี้จะมีน่องไก่ด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็ขึ้นมาตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้ เลือกได้เลยว่าจะขึ้นตรงไหนนะคะทุกคน เพราะมันมีให้เลือกอยู่ เออทำไมปีนขึ้นไม่ได้แล้วนี่ แปลกๆนะทุกคน นี่ได้แล้ว แล้วก็ขึ้นมานะคะ น้องน้องจะตัวเอียงหน่อยนึงคน น้องจะเอียงนิดนึง น่ารักดีนะ <laughs> แล้วเราก็ขึ้นมาตรงมุมไหนก็ได้นะคะ สี่มุมนี้นะทุกคน เราจะขึ้นมาตรงมุมไหนก็ได้เนี่ย เนี่ย สี่มุมเนี่ย แล้วเราก็บินขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เห็นตรงนี้ใช่ไหม วันนี้ต้องได้น่องไก่นะทุกคน แต่ประเด็นไม่ใช่น่องไก่ทุกคน เราต้องบินมาอย่างนี้ รอเราให้เจ้าตัวเนี้ย มันบินมาใกล้ๆเราก่อนนะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะให้ทุกคนดู อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะ นี่แล้วก็บินมาอย่างนี้นะคะทุกคน เออ น้อง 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 อ๋อ ครั้งนี้มันบินโฉบมาอย่างนี้ ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ เมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้บินผิดด้านทุกคน ขอโทษนะ นี่ เราจะต้องรอให้มันอย่างนี้นะ มันจะมาเป็นแนวนี้นะทุกคน เนี่ย แค่ แค่ แค่บินอะแค่บินโดนปัดมันได้ทุกคน เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากได้ achievement นี้ เดี๋ยวทุกคนลองไปทำตามกันนะคะ แล้วก็แค่บินให้โดนปากมันอะ เพราะปากมันคาบ ticket อยู่ทุกคน เจ้านกตัวเนี้ย เนี่ย เจ้านกตัวเนี้ย เนี่ย แค่นี้ก็ปุ๊บ ได้แล้วเห็นไหม เราโดนนกทะลุผ่านแล้ว <laughs> เราก็น่าจะได้ achievement นี้แล้วนะคะ ซีกรู คินเกต ชิคเก้นชาย คืออันเนี้ย ไว้ที่หลังก่อนไหมทุกคน เราเอา Storm Dan ก่อนไหม ซึ่ง achievement เนี้ยคือได้ achievement แรกของเกมเลย คือแบบอยู่ๆก็เดินเดินสุ่มๆมันก็ได้ ก็คือ achievement ที่ง่ายที่สุดในเกมทุกคน สำหรับเรานะ เป็น achievement ที่น่าจะง่ายสุดในเกมนะทุกคน คือแบบคือได้อันแรกของ achievement ทุกๆอันเลยทุกคน แค่อยู่ก็เดินเดินมาก็ได้อะ ก็คือต้องเดินมาตรงนี้นะคะ ใกล้ๆ hotel นะทุกคน แต่แถวนี้นะทุกคนมันจะมีอยู่ นี่ไง ตรงเนี้ย นี่ เห็นรูนี้ไหมทุกคน เราลงไปเลย จากตรง hotel อะ เราก็เดินเข้ามาเนี่ย เก็บไก่ไว้ด้วยก็ดีนะคะทุกคน นี่ แล้วก็กด ซี นะคะในการก้มเดินเข้ามา เราก็จะได้เก็ตอันนี้นะคะ เพราะเราเห็นจากข้างบนนะคะ นี่ ก็ มันอยู่ใกล้ๆกับ hotel ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน อยู่ใกล้กับ hotel ตรงนี้นะ เราเห็นจากช่องนี้ไงทุกคน เนี่ยเนี่ยเราเห็นจากช่องนี้ทุกคน คือตอนนั้นตาดีไง เล่นกับพี่โมเซ่อยู่ตอนนั้น อืม มันอยู่ใกล้ๆกับ hotel ตรงนี้เห็นไหมทุกคน มันจะอยู่ตรงเนี้ย คือที่มาตรงเนี้ยเราลงไปข้างล่าง เราถึงจะได้ achievement นี้นะทุกคน ซึ่ง achievement เนี้ยค่อนข้างหลอนหน่อยนึง มันซ่อนความหลอนไว้ทุกคน แต่เกมนี้มันเขียนว่า all age ทุกคน มันซ่อนความหลอนนะทุกคน เห็นเกาะตรงนั้นไหมนะเราต้องมี turbo wheel นะ ก็คือเราต้องไปหา junk bot แล้วก็อัปเกรด turbo wheel ก่อน turbo wheel นี่แล้วเราก็มาตรงเกาะนะนะ island ตรงนั้น เออ เวลาลงน้ำมันมีเสียงเพลงชัดขึ้นด้วย <laughs> ก็คือเดี๋ยวบอกทิปให้นะคะ ถ้าใครอยากได้ไก่ง่ายๆ ก็คือเราต้องมาตรงนี้นะ แล้วก็เออ เออ ไม่นะ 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 จมน้ำ แต่มันโอเคไม่เป็นไร เราขับไปเร็ว เพราะเรามีเทอร์โบ นี่เห็นตรงนี้ใช่ไหม ก่อนที่จะไปตรงนั้นเพื่อจะได้ achievement เรามาตรงนี้ก่อน ถ้าใครอยากได้น่องไก่ง่ายๆ ประมาณสิบกว่าชิ้นทุกคนเรามาตรงนี้ เอ้า เอ้ยมูเงทำไมไม่ได้อะ มูเงทำไมหนูไม่ได้ ทำไมหนูไม่ได้ ไม่เป็นไรก็เราไปข้างหน้าทุกคนเราอย่าไปข้างหลังนะ เราขับมาสักพักนึงนะ แล้วเราก็มาข้างหน้าอย่าไปข้างหลังข้างหลังคือที่อาถรรพ์ทุกคน เราต้องมาข้างหน้า นี่ เห็นตรงนี้ใช่ไหมทุกคน มันเป็น safe นะ แล้วกด X ชนนะคะใน พี ซี เห็นไหม ก็จะได้มาประมาณสิบกว่าน่องไก่นะคะ มีน่องไก่ค้างอยู่ข้างบนตรงนี้สองอันนะคะทุกคน นี่ แล้วเราก็มาผจญภัยเพื่อจะได้ achievement หลอนๆอันนี้ได้เลยนะทุกคน ซึ่ง achievement นี้ที่ว่ามันหลอนก็เพราะว่ามันมีเพลงทุกคน มันเป็นเพลงแบบหลอนๆมากอะ ซึ่งไม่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 ใบ้ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนไม่ตื่นเต้นทุกคน <laughs> มันเป็นเกาะที่มันไม่ว่าเป็นเพื่อนเรานี่แหละ ใช่ เป็นหุ่นแบบเดียวเหมือนเราเลย แล้วก็ขับมาตรงเกาะนี้นะทุกคน ถัดมาจากเกาะที่มันมีเซฟสิบกว่าน่องเมื่อกี้นะคะ เกาะนี้เห็นไหมทุกคน น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมทุกคน น่ากลัวเนาะ เราก็มาเก็บ ticket ตรงนี้นะ แล้วถึงจะได้ตานี้นะทุกคน Shipwreck ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปให้ดู Shipwreck Shipwreck อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน หนีมาก่อนมันน่ากลัวไป เรามาเก็บตรง lighthouse ก่อนดีกว่าทุกคน บึ้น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 ขับมาตรงหลัง lighthouse นะคะ ขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ใช้ parkour นิดนึงนะ ถ้าใครไม่เก่ง parkour ก็ไม่ต้องทำนะ แต่ข้างหลังเนี่ยมีเซฟอยู่นะคะ ตู้เซฟ แล้วก็ชนเหมือนเดิมเลย ชนนะ ชนใช่ มันต้องชน นี่ สิบกว่าน่องไก่เหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็คือ เราอะจะต้องปีนอย่างนี้นะคะ แล้วก็กด shift มาหาตรงนี้ ข้างบนนี้มีน่องไก่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย เราต้องบินมาอย่างนี้ แล้วก็ เออ <laughs> ทำผิดทุกคนพลาดพลาดพลาดขอโทษนะ นี่นี่นี่เราต้องมาตรงนี้ เราต้องจำอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะ ชนเนี้ยเราก็ต้องจำสูงขึ้นแล้วเราก็ค่อยกด shift ทุกคน นี่ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้กด space สองรอบแล้วกด shift นะคะ shift ค้างเลยใน พี ซี นะ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กด X นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็จะได้ เพราะว่าถ้ามันมีเสียงตื้อตื้อสองรอบแล้วก็รีบกด X นะ แล้วก็ข้างบนนี้เราก็ space สองรอบแล้วก็กด shift ขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ ticket อันนี้นะคะ ก็คือ ticket อันนี้ By Outlook นะคะ นี่อยู่หลัง lighthouse นะ ได้เป็น hat ticket ตรงสองอันเนี้ย เดี๋ยวเราพาไปหานะ อยู่ใกล้พอสมควรเลย ใกล้กันมากด้วย ก็คือเราอะจะต้องมาตรงใต้สะพานสักใต้หนึ่งอะ เอ้า หายไปไม่ได้อะ โอเค ได้ละ ก็คือเราต้องมาตรงใต้สะพานสักใต้สะพานหนึ่งนะคะ มันเป็นใต้สะพานที่ว่าลึกลับเหมือนกันทุกคน เราต้องลงมาตรงนี้นะทุกคน นี่ใกล้ถึงละ ใต้สะพาน ไม่ใช่ด้านนี้นะทุกคน ตอนแรกเราก็ไปหาด้านนี้ แต่จริงๆมันเป็นด้านนี้นะทุกคน นี่ จริงๆมันเป็นด้านนี้นะ ด้านนี้ เห็นไหม แล้วก็ปีนขึ้นมาบนไม้ตรงนี้ แล้วก็บินขึ้นมา บินมาตรงนี้ เออเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอขอขอไปชาร์จก่อน ปึ๊บ อืม ได้ละ สูงขึ้นมาหน่อย มูเงะทำไมหนูยังไม่ได้แป๊บนึงนะ อืม ได้ละ บินขึ้นมา นี่เห็นไหมเราก็จะได้ achievement นี้นะคะ นี่ ใต้สะพานนะ achievement เนี้ยใกล้มากเลยทุกคน มันเป็น shipwreck นะ shipwreck โซ นะ shipwreck โซ แล้วก็มาตรงนี้นะ อันนี้เพื่อนเป็นเพื่อนทุกคน <laughs> น่ารักดี แล้วก็ขับมาตรงนี้นะคะ เราจะขับมาตรงไหนก็ได้นะคะ ขอให้มาตรงแถวๆนี้ก็พอ ซึ่งแถวๆเนี้ย มันจะมี achievement นี้อยู่นะคะ ก็คือตรงนี้หลังนี้นะคะทุกคน นี่เราก็มาเก็บ achievement ตรงนี้นะคะ เป็น ticket นะ นี่เราก็จะได้ achievement นี้นะทุกคน ต่อไป chicken shine เป็นไก่แบบส่องแสง Find this hat ticket in a secret location near the volcano เขาบอกว่าให้เราหา ticket หมวกอันเนี้ย ใกล้ๆ เป็น location อะที่ใกล้ๆกับภูเขาไฟนะคะ volcano เนี่ย ตรงนี้เราให้ให้เราหยุด save ก่อนนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราขับต่อไปเรื่อย เราจะไปอยู่ตรงนู้นที่เรายืนมากันเมื่อกี้นะ เพราะเกมนี้มันจะให้เวลาจมน้ำปุ๊บ มันจะให้อยู่ที่ล่าสุดที่เราเพิ่งยืน ดังนั้นเราก็มาหยุดตรงนี้ก่อนนะทุกคน เพื่อให้มัน save ตรงนี้ แล้วค่อยกด X ต่อนะคะทุกคน กด X ต่อไป แล้วก็วกมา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  แล้วเราก็โดดขึ้น space สองรอบนะ นี่ แล้วเราก็มาเก็บ ticket ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้น่องไก่ด้วย ประมาณเกือบสิบอันนะ ไม่ก็สิบอันนะทุกคน นี่ แล้วก็เราก็เก็บ ticket อันนี้ เราจะได้เป็น chicken shine นะคะทุกคน เก็บ <laughs> นี่น่องไก่นะคะ เอ้ยทำไมมันมันมันไม่ขึ้นมอสเหมือนในภาพเลยอะในภาพมันขึ้นมอสเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อ่า achievement ที่ตรง map ของเรารอบๆเนี่ย Blue Front Port ก็โอเคนะ ก็มีประมาณนี้แหละ เป็น ticket ticket เกือบหมดเลย มีแค่อันเดียวที่ไม่ใช่ ticket นะคะ hat ticket อะก็เป็นแค่อัปเกรดเฉยๆ แต่อันเนี้ย hat ticket หมดเลย เห็นไหม มีหลายอันมากๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม MaMoChannel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย